ก็อันนี้สวนสัตว์ถึงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ครับ
สวนสัตว์ไอ้เปิดเขาเขียวเฮ้ยไม่ใช่ สวนสัตว์สวนเขาสวนกวาง
จากขอนแก่น
อยู่ขอนแก่นนะครับ เนี่ยขึ้นไปข้างหน้านี่ก็ใช่แล้วนี่ นะครับ อันนี้คือไอเขาเรียกไออะไรนะซื้อบัตรก่อนใช่ไหม
นะครับซื้อบัตรก่อนครับ
บัตรเท่าไหร่ล่ะครับ
มาสองท่านใช่ไหมคะ
ใช่
คนละ130ค่าจอดรถ50นะคะเป็น310 บาท
ครับผมโอเคครับ นะครับเดี๋ยวตามประมาณนั้น ฮะ ครับผม ครับผม ตามที่ว่ามีค่าจอดรถมีอะไรด้วยครับอันนี้เพิ่งครั้งแรกเพิ่งเคยมา ถ้าทั้งหมด350นะครับ
ป้าพี่อันที่เพจเนี่ย
นะครับผม
กินเขาเข้าไปจ้า
ครับผม
310
310อ่ะเดี๋ยวเอาเงินเหรียญ10ให้ก็ได้310โอ้คน FC ยังรู้จักเลยแถวๆเนี้ย
ก็จะรอคำคมพี่อันอยู่
นี่ครับน้อง
เราไปเสียทุกคน
ครับผมครับ
พี่อันขอคำคม
เดี๋ยวไอ้เบสเสร็จ
ขอคำคมหน่อย
ขอคำคมเลย
จีบสาวต้องจีบไปเล่นถ้าจีบเป็นแฟนแต่งงานนะครับถ้าเขาจีบสาวเนี่ย ครับผม ครับผมครับ
พี่ยิ้มแน่ยิ้มแน่
ยิ้ม
แน่ยิ้มบอกไม่บาย
นะครับผมครับผม เนี่ยสวนสัตว์ขอนแก่นสวนสัตว์เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นครับ โอเค
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
เมื่อกี้พูดผิด
มอไซค์ไปใส่จ้ะ
ฮะ
มอไซค์ไปใส่สุดเดียวก็ขี่มอไซค์
เอาไว้บ้านครับ เงียนครับเอาไว้บ้าน มัน
ใช่ขับมาจากกาฬสินธุ์เลยเหรอเนี่ย
เงียนครับผม
ป้าดเลิศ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 
ครับก็ทางด้านพุ่นเหรอครับ
เรียนสองเลี้ยวขวานะคะ FC นะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับผม
บ๊ายบาย
ครับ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 ผมครับ ไปต่อนะครับไปต่อ ไปกันครับครับครับผมครับ
หนูอยากเดินพ่อ
ทางเดียวละ
ตั้งมาหน่อยพ่อ
ทางเดียวละย้ายสวนสัตว์ทน มันเป็นเข้าไปทางเดียวละสวนสัตว์
เข้าไปนี่ค่ะ
อ๋อโอเคอ๋อ
ซื้อตั๋วอีก
เข้า ฮะ
ซื้อมาตั๋วมาตรวจ
อ๋อเอาตั๋วต้องเอาตั๋วมาตรวจด้วยโอเคนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เนี่ยจะมีรถรับส่งนะครับขี่เที่ยว เดี๋ยว เราซื้อบัตรผ่านประตูเข้ามาแล้วเรามาดูกัน พามาดูวิธีการซื้อบัตรเข้าชมอีกว่า มันจะได้เสียอะไรอีกไหมเสียเงินอีกหรือเปล่า อันนี้คือ อันนี้ก็สงสัยจะได้ซื้ออีกแน่นอน อ๋อขึ้นรถนั่งก็ต้องได้ซื้อบัตรนะครับเนี่ย ไม่ใช่30 บาท เด็ก15 บาท
นั่งอยู่บ่
ฮะ
นั่งบ่
อ๋อสินั่งตัวไปยางเนาะ
ออกด้านนี้เลยก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ
เบิ่งสวนสัตว์ในห้องเบิ่งยังไงบ้าเนี่ย
มีเป็นรถล่างท่องเที่ยวค่ะผู้ใหญ่30เด็ก15 บาท
โอ้บ่ มันต้องใส่รถขึ้นรถไปมอบเรื่องนี่
เฮาย่างก็ได้ค่ะแต่ว่าระยะทางมันจะไกล
เออแม่นก็ขึ้นรถจนแล้วสินะ
จ้า
ครับผมเออ
มาจากคนค่ะ
สองคนครับ ครับผม60 บาทเนาะ อันนี้ซื้อบัตรตรงทางหน้านั่นคือบ่ได้เป็นหยังมันนี่
แม่นค่ะนี่ค่ะรถต่างหาก
โอ้ครับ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 โอเคครับ อย่างแล้วผมไม่เคยเข้ามาเทียนะ โอ้จากวิธีสื่อวิธีเล่นเนี่ย
จ้าชี้โตจำเบิ่งเด้อค่ะ
อะไรพี่
มาสองคนนะคะ
สองคนใช่
เดี๋ยวขึ้นรถช่องนี้เลยนะคะตรงไฟสีเขียว
ครับผมครับโอเค ไม่รู้ยังไม่เคยมา ซื้อบัตรไม่เป็นนะพี่ ซื้อเป็นแล้ว ถ้าเดิน มันก็เดินไม่ไหวหรอกครับต้องซื้อบัตร
ไม่ต้องเดินเดี๋ยวขี่ไปเรื่อย
ครับบอกครับโอ้มันเป็นสั้นนี่คือขึ้นไป
ๆอยากร่วมงานกันเลย
โอ้บอกครับเพราะมันก็งานสิเมื่อยนะพี่เนาะต้องขึ้นอันนี้สวนสัตว์เขาสวนกวางมั้ยพี่
ครับแม่นครับ
อ๋อมันมีอะไรมีสวนน้ำไปทางไหนเลยพี่วะเนี่ย
สวนน้ำเนี่ยขึ้นไปด้านบน
โอ้บอก
สวนน้ำยีราฟสกายวอล์กเป็นต้นด้านบนเนาะครับ
โอ้ โอ้บอกโอ้บอกโอ้
เดี๋ยวพาออกเลย
ครับครับครับเดี๋ยวก็พาออกรอสักครู่
เดี๋ยวไม่ดีเลย
ฮะ
เดี๋ยวมันอีก
นั่นนี่บอก
รถเข็มขัดนะ
มาตรการรัดสำคัญอีก ออกแล้วนะครับ
เนี่ย
ครับผมครับมาเที่ยวครับ ครับขอบคุณหลายๆครับโอ้ขอ FC
ขอให้ดู
รู้จักผมด้วยครับ โอ้ อันนี้เป็นหมีครับหมี เนี่ยเขาดูหมี เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
มีควาย
ฮิ ไม่ต้องขึ้นไปตาหักแต่ว่า
นี่
โอ้ หมีหมา
อ๋อ เนื้อที่ยังอีกหลายเลย
เออ ตรงนี้เขาเรียกหมีควายครับ โอ้ หมีควายนะครับเนี่ย ก็ไปทางนี้เป็น ราชอาณาจักรนะราชอาณาจักรนกนะครับ เข้าไปทางนี้ อันนี้ก็จะมีนกแล้ว
เสียงสิงโตก็มีปะ
อันนี้นกกาบบัวครับเนี่ย สวยงามมากเลย แน่นวะ
ไม่ใช่อะไรหรอกลูกสาวชอบลูกสาวชอบลูกสาวชอบ
ที่ อ๋อ
ใช่ค่ะใช่
ไทยครูก่อน
ใช่ครูกันค่ะ
ลูกสาวถึงมากเลยนี่
หนึ่งสองสาม
ครับผม
ไม่ใช่เนี่ยค่ะ
เนาะ
มาเดียวบ่ไอ้
ครับแม่นครับ
เขาจับแน่นะเขาจับแน่จะไปหาเสือคุยผู้บ่าวผู้สาวเบิ่งเด้อ
ครับครับครับ
หนึ่งสองสาม
ห่วงอยู่เด้อ
แต่ว่าหนูทายครูกับเรานะ
โอ
โอ้ย คนดังไปสิล่ะ
้ยได้
น้องแค่มาบ่ขึ้นไปหน้าร้านเขานั่นน้องแค่ไปบ่ไปหน้าร้านก้อนบ่ไปหน้าร้านก้อนบ่ไปหน้าร้านก้อนบ่ได้ดอกคนดังมาจังเที่ยแหม
เออ
ถ่ายรูปเลย เออดังเลยนะ
ค
เท่าไหร่แล้วนะใช่
รับผม ครับ
ถ่ายเป็นภาพบุคคล
ถ่าย
ถ่ายเป็นภาพบุคคลแป๊บนึง
ถ่ายไหม
เจอ FC ครับเจอ FC
แป๊บนึงนะคะ
โนมาแล้วไปหาเสียคำเลยเขาเพิ่งเจ้า
อ่ะหนึ่งสอง
เฮ้ยอยากแค่ตัว
ลูกสาวมาลูกสาว
ครับผม
มาเจ้ากินแหม่มันเท่
เมียนบ่
เนี่ย
ครับผมครับขอบคุณครับโอ้อันใดครับ
เอาชาเขียวนะเอาชาเขียวดีกว่านะ
ที่อันนี้ซื้อวะนี่
บอแล้วเนาะคนดังมาก
ที่ โอ้ที่
ไอ้เจ้าเอา
ไปลงมานี่กินน้ำลูกสาวได้เหรอ
ครับผมเฮ้ยเถอะพี่เลยมาเที่ยวกันได้เดี๋ยวนี้พ่อ FC เลย
ที่เราได้ตาม
ครับ ครับขอบคุณครับ
มันยังไงอ่ะ
เอ๊ะ
พัฒนาศึกษาแล้วถึงเก่าไหม
เมียนอยู่บ่
สีแดงค่ะ เจ้าอย่าไปหาที่จังสันยังไงเบิ่ง
โอ้ยผมบ่ได้เฮ็ดเด้เด็กหน่อยอันไปหาจากเบื้องเนี่ย
อันนี้ให้พี่อ่านก่อนค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ดีใจขอบคุณมากครับมาเจอ FC ก็ขอถ่ายรูป ครับผมโปรโมทให้เลย
ไหนมาเที่ยวสวนสัตว์ต้องมากินร้านนี้คอกแรดจ้า
แม่นว่าสิให้เบอร์โทร
คนส่งบ่ได้แรด
ให้เบอร์โทรก็ได้ทีนี้เบอร์โทรมีบ่
นี่เบอร์โทรอยู่นี่ใบสแกนนี่สแกนนี่มาห่วง ของแท้อะไรสด
ครับผม ได้ครับได้
ไม่
อ๋อนี่บ่
ไปจมนี่ไปขอไทย
อ่า
บอกพ่อไปสิแล้วขึ้นยัง
สอง
เดี๋ยวจะบอกจอนนี่แล้วบอกที่นี่
ขอไทย
อืม
เดี๋ยวจะบอกมือปราบจอนนี่มานี่ล่ะ
เอายายไม่ถ่ายเหรอลูก
อืม เห็นวะ
เจะหนีว่าติ
ฮะ
จะหนีว่าติ
นี่แม่นเคยไปเฮียนผมอยู่
เจ้าไปเจ้าอันนั้นเป็นคอนเทนต์หรือว่าเรื่องจริง
ตัวไหน
ฮะ
ตัวไหน
เออที่บ้านอันนั้นจอนนี่ไปหาเจ้ายุ่งยัง
จะเป็นเรื่องจริงอะไรเราไปนะ
อันที่แปลนะ
ไปเสียคุย
โอ้อันนั้นว่าเบิ่งอยู่คือกัน
แล้ว
อันนั้น
ตอนแรกไม่ได้ดังดอก
นักศึกษามัน
ก่อนนี้
บุกออกไปได้ไหมครับ
อืม
เจ้าไล่สวนให้ไปหรอว่าผมนั่งสวนเขาจะก่อนต้องไม่กินกาแฟร้านของ
เนี่ยแล้วเนี่ยละเนี่ย
แม่ค้ามีแต่คนงาม
อย่าลืมมากินแล้วเพิ่นเนี่ยร้านนั่นคอกแรดกาแฟนี่
รับให้เขาไปหน่อย
ครับเออ
เอาชาเขียวมะนาวจ้ะ
แม่ไปอ่างงูนะแม่ไว้เลยมั่งเห็นเหรอ
ครับเอาอืม อืม
จ้า
โอเค
งามเดี๋ยวคือมักแต่ว่าผู้สาวนี่
เอางาม
มีแฟนไปมีผัวไป เย้ เออเออ อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย คล้ายๆเม่นเลยวะ
หนูแน่เว้ยหนูแน่
เม่นนี่วะ
หนูแน่เว้ย
หน้าอย่างนี้ตัวใหญ่แต่
หนูแน่
ฮะเฮ้ย เขาเขียนไว้วะ
มาถามข่อยข่อยก็ว่าหนูแน่เลย
นี่ไง คาปิบาลา
หนูแน่ เฮ้ยยังคุยบ้านเขาไปเถอะวะ เฮ้ย
หึ
ยังคุยบ้านข่อยได้
เรียกแรดเนาะ เขาเรียกแรดนั่นนี่
คือได้เนาะ นี่ตัวเดียวตัว เงาไอ้มึง
นี่ตัวเดียว
ซ้ายมือแรดเห็นไหมแรดสองตัวนะขวามือซ้ายมือแรดสองตัว มีใครลงไหมครับ ถ้าไม่มีผมก็ไปต่อ
นี่เขาเรียกอะไรนะ ชะนีไหมเนาะ เรื่อยๆ ไปเรื่อยนะ เขาเรียกชะนีหรือยังไง
ลิงลม
ลิงลมบ่ ไม่ ตัวใหญ่แท้วะ ใหญ่เติบด้วยนี่
เฮ้ย อังหวน อังหวน อังหวนไม่ง่วง อังหวน ห้วย ง่วง บ่ง่วง
อืม
กินแล้ว เท่พร้อม โอ้ย เอา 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 เอา
มันจะไปเลี้ยงเลยวะ
บ้านเจ้าอยู่ไส ไปแล้ว ไปแล้ว นี่มาแล้ว
โอ้ย แน่นอนเลย
ทางนึงก็ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว มันบ่หนีแต่ว่า มันซื้อองวนได้เนี่ย
เรียกชะนีเลยเลยวะ
ไปเบิ่งสิงโต
ไป
เดี๋ยวเขา
ทางที่แล้ว ชะนี อันนี้เขาเรียกชะนีนะครับ ที่เราเห็นเมื่อกี้ครับ
พุทธสิงโต
ฮะ ฮะ โอ้ เห็นบ่
มันไม่ขึ้นมาตรงนี้เลย
มันทองสี่ตัว
มันใหญ่ ใหญ่ไหม ใหญ่ได้ ซื้อไปเลี้ยงในเฮือนเป็นหยังเนาะ เอาไหม
เออ เพิ่นสิไปขายอย่างนี้ โอ้ ทั่วเลย
ซื้อจับนะ ซื้อแยกว่า รูปปั้นก่อนเลย รูปปั้นนั่นเลย
สิงโต
ขนาดขาเข้าเขายังให้รถไอ้นี่กลับเลย เหยียบนะ มาแล้วหาว ไม่รู้ว่าคำรามหาว ไปแล้ว
นี่สิงโตครับ
ไม่คำรามเลยไม่คือคำรามนะ ไปไหน หลบแดด
มีน้องเดินมาแล้วนะ
ตัวครับพี่นะ
ไลออนมาแล้วพี่ ไม่ใช่มันคนละตัวนะลูก
โอ้ยมันจะหนีบมือ สิงโต มันร้องแล้ว มันหิวแล้ว
เหงา